ยายอยู่ห้องน้ำไม่เจอใคร วันนี้ไม่เจอใครเลยดู วันนี้ไม่เจอใครเลย
เอาเอายายไปไหนลูกหายายสิลูกยายเข้าห้องน้ำ
จ๋าดีๆนะ
ดีใจจับดีใจจับ ดีใจจับ
ไม่รู้จะดี
อ่ะอ่ะยายหายลูกยายหาย เอาหายายใหญ่เลย เอา โอ้โหนั่นหายาย เจอไหมลูกเจอยายไหม
ไม่เจอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
จ๋าต้องตกดีๆนะ
ไม่เจอยายอ่ะ
ยายเข้าห้องน้ำครับลูกรอแป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับพี่ลีโอ สวัสดีไปสวัสดีครับพี่ลีโอก่อน
ไม่เจอยายงงวันนี้งง
โอ้โอ้นั่น ไม่เจอยายคงจะงงยายไปไหนนะ ไม่มีลูกไม่มี
นี่